สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ข่าวเด่น ผู้อยู่อาศัยใหม่เรียนรู้การทำถุงหอมจากกอหญ้าอ้าย เพื่อต้อนรับเดือนเจ็ดตามปฏิทินจันทรคติ ลินยูถิงคว้าเหรียญทองมาทำลายสถิติใหม่ในการชกมวยโอลิมปิกของประเทศเรา ลดโรคเรื้อรังกรมอนามัยสอนคุณสี่เคล็ดลับกำจัดพุงปลา ผจญภัย ในช่วงฤดูร้อนที่เมืองฮูถงซานได้รอคุณอยู่ โปรดดูรายงานต่อไปนี้
ผู้อยู่อาศัยใหม่เรียนรู้การทำถุงหอมจากหญ้าอ้ายเพื่อต้อนรับเดือนเจ็ดตามปฏิทินจันทรคติ เมื่อฤดูร้อนมาถึงไม่เพียงแต่จะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นยุงก็ระบาดหนักเช่นกันเมื่อต้อนรับเดือนเจ็ดตามปฏิทินจันทรคติสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเมืองไถจงสาขาแรกได้เชิญนักบำบัดสวนโดยเฉพาะเพื่อสอนผู้อยู่อาศัยใหม่ในการทำถุงหอมจากหญ้าอ้ายภายใต้คำแนะนำของอาจารย์ทุกคนได้ตัดและบดสมุนไพรธรรมชาติที่แห้งแล้วและใส่ลงในถุงผ้าเพื่อทำถุงหอมเพื่อป้องกันยุงขจัดสิ่งไม่ดีและฟอกสนามแม่เหล็กให้ผู้อยู่อาศัยใหม่รู้สึกถึงความสดชื่นในฤดูร้อนหลินอี้ถิงคว้าเหรียญทองโอลิมปิกที่ปารีสสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับวงการมวยไต้หวันอีกครั้งนักมวยชาวไต้หวันหลินอยู่ถิงในการแข่งขันชกมวยหญิงรุ่น ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมที่โอลิมปิกปารีสผ่านเข้ารอบชิงเหรียญทองด้วยผลงานที่สมบูรณ์แบบชนะสามนัดติดต่อกันด้วยคะแนน ห้าต่อศูนย์ ในช่วงเช้าตรู่ของวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมเธอได้แข่งขันอย่างดุเดือดกับนักมวยดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีจากโปแลนด์จูเลียเซเรเมตาเพื่อชิงเหรียญทองในที่สุดหลินอยู่ถิงชนะด้วยคะแนน ห้าต่อศูนย์ คว้าเหรียญทองที่สองให้กับคณะผู้แทนไต้หวันในโอลิมปิกครั้งนี้และสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการคว้าเหรียญทองโอลิมปิกครั้งแรกในกีฬามวยของไต้หวันลดโรคเรื้อรังกรมอนามัยสอนคุณสี่เคล็ดลับกำจัดพุงปลา จากการสำรวจพบว่าชาวไต้หวันสองคนจะมีคนหนึ่งที่มีรอบเอวเกินไขมันรอบเอวที่มากเกินไปอาจทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายส่งผลกระทบต่อระดับน้ำตาลในเลือดความดันโลหิตไตรกลีเซอไรด์และระดับคอเลสเตอรอลชนิดดีซึ่งอาจนำไปสู่โรคเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคหลอดเลือดหัวใจตีบโรคหลอดเลือดสมองและโรคเรื้อรังอื่นๆกรมอนามัยแนะนำให้ประชาชนวัดรอบเอวเป็นประจำรักษาสมดุลในการรับประทานอาหารออกกำลังกายอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์และหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์เพื่อลดรอบเอวได้อย่างมีประสิทธิภาพลดความเสี่ยงของกลุ่มอาการเมตาบอลิกและรักษารูปร่างที่ดีผจญภัยในช่วงฤดูร้อนที่เหมืองฮู่ถงซานไร่รอคุณอยู่โรงงานแปรรูปถ่านหินซานไร่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่าร้อยปีนับตั้งแต่เปิดใหม่หลังจากการบูรณะเมื่อปีที่แล้วดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เกือบ ห้าแสน คนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมในพื้นที่ชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือในฤดูร้อนนี้โรงงานแปรรูปถ่านหินซานไร่ได้จัดกิจกรรมพิเศษการทดสอบของนักผจญภัยคาร์บอนโรงงานแปรรูปถ่านหินจะเปลี่ยนเป็นพื้นที่ผจญภัยคาร์บอนให้นักท่องเที่ยวได้ค้นหาหัสลับในนิทรรศการและเรียนรู้ความรู้เกี่ยวกับการทำเหมืองที่มีคุณค่าผู้ที่ผ่านการท้าทายนี้จะได้รับโปสการ์ดรุ่นพิเศษจากโรงงานแปรรูปถ่านหินซานไร่กิจกรรมจัดถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมขอเชิญทุกคนมาร่วมผจญภัย